สวัสดีทุกคนนะคะจาก Marinette Wisconsin ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ วันนี้พาไปกินอาหารจีนค่ะ แต่เป็นแบบบุฟเฟ่นะคะ ชื่อร้าน King Buffet นะคะ คุณฝรั่งก็พาเดินเข้าไปในร้านนะคะ ก็ไปแจ้งพนักงานก่อนว่าสองคนนะ แล้วก็พาไปที่รายอาหารนะคะ รายอาหารเขามีอยู่ประมาณสี่รายเนาะ ก็จะเป็นอาหารแล้วก็เป็นของหวานเนาะ คุณฝรั่งก็เข้าไปตักก่อนเลยค่ะ เป็นข้าวผัดนะคะ แล้วก็พวกแบบไก่ซอสอะไรสักอย่างหนึ่งก็รสชาติอร่อยดีนะคะ มาทุกครั้งอะรู้สึกว่ามันเค็มแต่ครั้งนี้มันไม่เค็มเลยแบบโอ้ Amazing จังเลยอะไรเงี้ย ก็ถ่ายๆตามไปนะคะมาดูว่าคุณฝรั่งเอาอะไรมั่งเอากุ้งเอาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะกินที่เราอยากกินเนาะไม่ได้ตักทั้งหมดอะไรเงี้ยตักนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ ราคาก็เป็นกันเองราคาไม่แพงมากนะคะ เพราะว่ามันเป็นแบบบุฟเฟ่ต์เนาะคนก็เยอะพอสมควรนะคะ เมื่อวานเมื่อวานหิวข้าวอยากกินสปาเกตตี้แต่คุณฝรั่งบอก ไปกินอันนี้ดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าไปกินสปาเกตตี้ทีไรไม่เคยหมด อันนี้คือแซลมอนนะคะ มันก็มีให้เลือกหลากหลายเนาะ แต่ที่นี่ไม่มีของแบบสดนะคะ มีแต่ของ freeze เนาะ ไปซื้อมามีแต่แบบ freeze เลย เพราะเราไม่ได้อยู่ใกล้แบบทะเลนะคะ เราอยู่ใกล้ Lake Michigan นะคะ อ่านี่ก็จะเป็นเห็ดที่ฉันชอบอันนี้นะคะ ไม่เค็มไม่หวานโดดรสชาติพอดีพอดีนะคะ เดี๋ยวไปรอบหน้าน่าจะได้กินเยอะๆ ก็จะมีแต่เนื้อไก่เนาะส่วนมากเนาะ เป็นไก่เป็นซีฟู้ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รายอาหารเขานี่แค่รายแรกนะคะ ยังไม่ถึงรายที่สองเลย แต่อันที่ชอบที่สุดคืออันนี้ค่ะ บรอกโคลีนะคะ อร่อยจริงๆค่ะ ถ้ามีข้าวนะ หมายถึงข้าวสวยบ้านเรานะอร่อย พริกน้ำปลานิดหน่อย อือหือแซ่บเลย บรอกโคลี แล้วก็มาดูเส้นหมี่ ไม่รู้ว่าหมี่อะไรอะ่ะหมี่แบบใหม่แบบสับไม่รู้ อันนี้ยากิโซบะหรือเปล่าคะ ไม่มั่นใจเหมือนกันก็อร่อย มันไม่ค่อยมีรสชาติหรอกค่ะ เขาจะแบบเหมือนให้มันหอมๆอ่ะ แล้วก็มาหยิบลายที่สองเป็น เอ่อ อะไรอะปลาหมึกทอดนะคะ แล้วก็แอบมาหยิบปูอัด ปูอัดที่นี่อร่อยดีนะคะ มันจะเป็นแบบคิงปูอัดอะใช่ปะ What is it?
Teriyaki chicken.
The total look good. มากินข้าวที่ King Buffet ค่ะ อาหารก็ตามที่เห็นนะคะ เยอะมากๆนะคะ ไม่รู้ว่าจะกินอะไร ความจริงอยากกินสปาเกตตี้ แต่คุณฝรั่งบอกว่าหืมจริงเหรอ ไม่รู้จะกินที่ไหน ก็เลยมาที่นี่นะคะ โอ้ตาดา แซลมอน ไม่เค็ม So good today, but นั่นน่ะ but this one เค็มไหม This one เค็มไหม
No.
กุ้งเค็ม ไม่เค็มเหรอ
No can.
อืม It's weird. Every time เค็ม but why today not เค็ม They change the shape or not?
I don't think so.
ข้าวผัด อืม Good. บรอกโคลี อาหารทุกอย่างเป็นอาหารจีนนะคะ แต่ก็มีอืมเขาเรียกว่าอะไร เกี๊ยวทอดเหรอ ไม่รู้อ่ะ อืม
Seb? Seb?
แซ่บ
Seb?
อืม
Good.
เออ No, baby, no. You can use that word. You always be advanced.
<laughs>
I try you have to like um try the the first step first, but you always go to ten, you know what I mean? อืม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 
ใช่ไหม
ใช่ไหม Right? You mean not เชียงใหม่ right?
ใช่ไหม
เชียงใหม่อ๋อใช่ไหม
ใช่ไหม
Right? อือฮึใช่ไหม อร่อยแซ่บเดี๋ยวนี้กินเก่งมากนะคะ แบบกินตรงเวลามาก เที่ยงปุ๊บ เย็นปุ๊บต้องกิน ไม่งั้นหิวมากค่ะ Baby หิวตลอด right? It's not me, the baby wanna eat. It's not me hungry, the baby hungry.
Mm,
Huh?
mm,
Don't you agree? Hmm?
baby's growing.
Hmm?
Baby needs it to grow.
<laughs> Yeah. อันนี้เขาเรียกว่าเส้นอะไร โซบะไหมคะ น่าจะเป็นเส้นโซบะ เจ้าของเป็นคนจีนนะคะ รู้จักกับเมียเขา เขาอยู่บ้านตรงข้ามกัน ก็ไม่เชิงตรงข้ามหรอกคนละบล็อก อยู่ตรงมุมคนละบล็อก รู้จักกับเมียเขา เพราะเขาชอบพาลูกไปเล่นที่ City Park เราก็ไป City Park บ่อย ก็เลยได้คุยกัน เขาเป็นคนจีน มาที่นี่ตั้งแต่ fifteen years old มั้งคะ สิบห้าปี ได้คุยกันอยู่ เขาบอกว่าเขาไปไทย เขาชอบ เอ่อ เขาชอบพัทยา ชอบซีฟู้ด มีลูกชายสามคน เพิ่งคลอด น่าจะประมาณสี่เดือน ลูกชายคนเล็ก อร่อยมาก แต่น่าจะเป็นแค่รอบเดียว เพราะไม่สามารถกินได้เยอะมากกว่านี้ เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูว่ามีอะไร มันมีของหวานด้วย You need some sweet things? Hmm? Baby? Baby? Hello?
Hold on. I gotta send a message. Yeah, Canoms.
You want some ขนม I follow you. Can you t- can you tell him like do everything, baby? Like take off the jacket. <laughs> I don't need like <laughs>
Sure, he already did, I'm sure.
mm.
They do it right away. Mm-hmm.
Where he buy? Online?
What?
Oh, he's selling. Uh,
No, he don't sell them. He eats them.
eat? Why is a law? Hmm?
They, cause you only they only do it like once or twice a year, and then they put it in the freezer.
It's not for turkey. It's about like um duck.
Huh?
He doesn't eat something like tur- turkey. Why duck, baby?
Yeah, he eats duck, he eats turkey, he eats goose.
Where he live?
In Menominee.
Mm, not too far from here. Stephenson or not?
No, Menominee.
Where?
With พี่ใจ Close to พี่ ใจ
No, he lives in the city.
Mm, he just go out, right?
Hmm.
Outside.
I'm trying to think where, you know where high school is?
High school? Ah,
Kind of not too far from there.
your friend, right?
Yeah. Yeah, I can get, I can get,
Where he, where he work, baby? Opaka?
you know, if we go down the River Street,
Mm.
the paper place?
Ah, Kimberly.
Yeah.
Not too far from the house. From our house. Kimberly is not too far from our house.
No.
So I go work there, man.
Hmm?
And I go work right there. Because he is right there.
I don't know. That'd be a good spot for you to work.
Mm. It's not too far from the house also. Good money.
Yeah. thirty
A year, a month, thirty hour a week.
hour, thirty dollars an hour.
Wow, baby. Good. Go. Apply. Apply.
I make more than that.
I know, but I do want
You
mm, more than um
double,
yeah, more than Walmart, more than a Quick Trip.
double,
Yeah, that's good. It's a hard work or not hard work.
but you got to work twelve hour days and you work like five days on first shift, four days on second shift, five days on third shift.
Mm.
It's mixes every week.
Mm. It's not just like um the same role, right?
One shift, no.
The same role.
Mm-mm.
No. Wow. The factory girl. After that will be the factory girl. Good ไหม
I don't think so.
Baby. ปู อิ่มแล้ว ไปแล้วนะคะ คุยกันนิดหน่อย หลังจากของคาวอิ่มแล้วก็ไปต่อที่ของหวานนะคะ คุณฝรั่งชอบมากเลยนะคะ pineapple เนี่ย กินที่ไทยคือ อร่อยมากแอปเปิล pineapple สับปะรดภูแลเนาะ ก็จะกินแบบ กินข้าวเสร็จกินหวานต่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ฝรั่ง ลูกพีชก็อร่อยนะคะ ชอบเหมือนกันเนาะ แล้วก็ไปต่อที่เยลลี่นะคะ เขาก็ถามว่าเอาอะไรมั่งเอาอะไรมั่งแต่ว่าอิ่มแล้วไม่ไหวจริงๆ แล้วก็สาดมันลงไปค่ะ ซอสช็อกโกแลตนะคะ อ่า ก็มีอีกนิดหน่อยนู่นนี่นั่นมันเป็นจะเป็นพวกแบบขนมเนาะ ไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่เพราะว่ากินข้าวแล้วอิ่มมากเนาะ แซ่บปะ
Seven.
So tonight will be sleep good, right? No parade at all, right?
We'll see.
สิ่งที่ชอบที่สุดนะคะ pineapple แต่มันไม่ฉ่ำแบบแบบ Thailand, right, baby? It's not good like Thailand, right?
This one, เปรี้ยว
เปรี้ยว that that one is เปรี้ยว but in Thailand
Uh, หวาน
นะฮะหวานมากมาก
Yeah, มากมาก
So you like pineapple in Thailand?
Thailand, baby pineapple.
อืม อืม baby pineapple เยลลี่ค่ะ แซ่บ
มาก.